สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังมาเก็บใบมะกรูดนะคะ จะเก็บไปขายค่ะคุณผู้ชม คือเขาก็ออกใบออกลูกนะคะ เต็มไปหมดนะคะ ทีนี้ ร้านอาหารนะคะ ที่เรารู้จักอ่ะ เขาเป็นร้านอาหารที่ใหญ่ชื่อว่าไทยวิลเลจนะคะ ใน Auckland นะคะ เขาบอกให้เก็บเอาไปให้นะคะ คือเขาไม่พอใช้อะค่ะ จริงๆแล้ว เราก็มีร้านอาหารอยู่เหมือนกัน แต่ว่าร้านอาหารของเราไม่ใหญ่มาก แล้วทีนี้พนักงานที่ทำงานนะคะ อยู่ด้วยกันอะเด็กเสิร์ฟอะเขา มีต้นอยู่ที่บ้านนะคะ เขาก็เก็บมาให้ทุกอาทิตย์ เราก็เลยไม่ต้องใช้ใบมะกรูด <laughs> ที่สวนของเรานะคะ มันก็เลยเหลือเยอะนะคะ ทีนี้ก็สามารถเก็บไปขายได้นะคะ เราขายกิโลละ50 ดอลนะคะ ค่ะ เก็บกว่าจะได้ครบกิโลก็ <laughs> ใช้เวลานานอยู่คุณผู้ชม ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆเนาะ นี่เป็นลูกเต็ม เต็มเลยค่ะ ทีนี้เราก็ ไม่มีเวลาทำกับข้าวเท่าไหร่ ไปทำงานนอกบ้านเนาะ บางทีก็ทำอาหารก็เป็นอาหารฝรั่งบ้าง ไทยบ้างนะคะ ก็เลยนี่แหละ วัตถุดิบของเราก็อยู่เหลือเต็มเลยนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะก็จะเก็บไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าเราอ่ะ จะได้เยอะขนาดไหน แต่ว่ากะว่าจะเอาไปให้เขา1 กิโลก่อนวันนี้นะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากจะเก็บใบมะกรูดแล้วนะ จะไปเอามะนาวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูมะนาวค่ะ เหลืองเต็มต้นเลยค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเก็บมะนาวด้วย จริงๆแล้วก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ที่ในบ้านนะคะ มะนาวมันจะลูกใหญ่ๆ น้ำเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม นี่ ลูกนี่ เต็มเลยค่ะคุณผู้ชม คือเรา ทำข้าวเองอ่ะมันใช้ไม่หมดอยู่แล้ว นะคะ ก็เก็บไปขาย ให้กับร้านอาหารค่ะคุณผู้ชม นี่ มะนาวนี้ก็กิโลละประมาณเท่าไหร่13 ดอลนะคะ ในตลาดนะคะคุณผู้ชม แต่เราเก็บไปให้เขาเดี๋ยวเอาแค่10 ดอลก็พอกิโลหนึ่ง อันนี้เป็นมะนาวแป้นนะคะคุณผู้ชม มะนาวแป้น มันจะมีน้ำเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่เขาจะกินที่แบบว่าดิบๆอะค่ะ มันหอมดี อันนี้กับอันนี้คนละพันธุ์นะคะ อันนี้น้ำเยอะกว่า แต่อันเมื่อกี้นี่หอมกว่า คุณผู้ชมคะ อันที่เห็นอยู่นี่คือเลมอนกราสนะ โอ้ หญ้าขึ้นเลย ไอ้อะไรนะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ มาเก็บฝั่งนี้อีก พาคุณผู้ชมลงสวนวันนี้ มาเด้อ มาเก็บบักนาวซอยกัน คุณผู้ชม นี่ เนี่ยพอแล้วล่ะ ตรงนี้อีกคุณผู้ชม นี่ อันนี้คือมะนาวสีนะคะ น้ำก็เยอะเหมือนกัน มันร่วง น้ำก็เยอะเหมือนกันนะนี่ มันจะลูกใหญ่ๆ มึง อุ๊บ โอ้ย เด็ดยาก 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 โอ้ โอ้ย คุณผู้ชม ขวดมันเหนียว โอ้ย อึ๊บ โอเค นี่ โอเคค่ะ มะกรูดเพิ่มอีก เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อยู่ในบ้านนู่น ที่เก็บได้นะคะ เดี๋ยวไปรวมกันอีก โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปส่งเขาค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปส่งที่ร้านอาหารไทยวิลเลจนะคะ เดี๋ยวพาไปชมร้านอาหารค่ะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะมะนาวนะคะ มะนาวมะกรูด นี่คือใบที่เราเก็บนะคะ มะกรูด ใบมะกรูด รวมทั้งหมดนี้กิโลกว่านิดๆนะคะ ค่ะ ก็จะไปส่งที่ร้านอาหารนะคะ ค่ะ ก็จะเอาไปชาร์จเขาแค่รวมทั้งหมด 70 ดอลค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ